สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์ เป็นนัดวันจันทร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านกับข้าวขายดีกันเลยทีเดียวครับผม โอ้โหตักกันไม่หยุดเลยนะสวัสดีคุณแม่ค้าครับผม ครับสวัสดีครับ
ร้านกี่ถุงคะ
มีลูกค้าเข้ากันมาเรื่อยๆเลยครับผม
อะไรคะ อันนี้อะไรคะเขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะเอาเขียวหวานได้ กินรับไหมคะ อะไรคะสามสิบค่ะ ปูราดกับอะไรลูก
โอ้ลูกค้าลุมเลยครับ
พะแนงหมูแกงเขียวหวาน ถุงเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบค่ะแกงเป็ดของน้องเอาเลย ไม่ตักเลยสามใช่ไหม สองถุง ต้มข่า จีนเอาไหมเอ่ย อะไรคะ
แกงขี้เหล็ก
แป๊บนึงค่ะมีเดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะพะแนงหมูพะแนงหมูค่ะ สี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเนาะ ขอบคุณค่ะ พี่เหล็กรอแป๊บนึงนะคะ แกงขี้เหล็กแกงสับปะรดค่ะ พี่เอาเท่าไหร่สามสิบสี่สิบสี่สิบ
ปกติเห็นอยู่วันนี้ไม่เห็น
กะทิไม่ใส่ปลาร้า
ดีว่าถามนะ
นี่ผักไปด้วยค่ะอันนี้สี่สิบบาทค่ะ ขนมจีนสิบห้าบาทค่ะอันใหญ่สามสิบอันใหญ่
เอาเอาใส่ ได้ค่ะพี่ ต้มต้มอันใหญ่ไปอันเล็กไปได้อยู่
แล้ว อะไรดีคะ
กับข้าวเยอะแยะเลยครับผม
เลยค่ะ
ไม่มีเวลาคุยกันเลยทีเดียวครับผม ตัวนี้เป็นต้มอะไรนะคุณพ่อค้า
ต้มจืดเต้าหู้ครับ
ต้มจืดเต้าหู้นะ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเนาะ แล้วกับข้าวขายถุงเท่าไหร่ครับผม
มีหลายราคาครับสามสิบ
อืมแล้วแต่สั่งเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
กับชายอะไรดิกับชายสามสิบบาทลง
อันไหนคะ
กับชาย
ชิมก่อนได้ครับ
ครับผม ครับ
คุณแม่ค้าขายวันไหนบ้างครับผม
ก็ที่นัดที่นี่ก็มีวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
อ่าฮะ
นัดบ่ายประมาณบ่ายสาม
ครับผม
ถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อทุ่มหนึ่งนะ
ก็มีวันอาทิตย์เช้า
ครับผม
หกโมง ถึงประมาณสามโมงเช้าอะค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม
สี่สิบบาทค่ะ แกงสับปะรดค่ะ